สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 7 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากหลวงปู่ทองดำนะคะ ตัวเลขของหลวงปู่เข้ามาแล้ว 6 งวดติดต่อกันนะคะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยปู่เราก็ออกโตอยู่นะคะว่าเลขสัญจรปู่ค่อนข้างที่สิบ่มั่นใจปานใดนะคะ พี่น้องคะเอางวดนี้นะคะ ตัวเลขของหลวงปู่ทองดำ ปู่เราได้ให้แนวทางมาแล้วนะคะ ซึ่งก็สิมีเลขฝัน3ตัวเม็ดหนึ่งแล้วก็เลขคำนวณ3ตัวเม็ดเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของหลวงปู่ทองดำงวดมื้อวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ พร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อมาติดตามรับชมรับฟังค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญพรโยมเจริญพรอายุวันโนสุขังพลังเด้อ อันนี่อันใดแน่มีต้องการยังอีกบัดแนวว่าเบิ่ง
มื้อนี้ก็มาถามคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วนี่หลวงปู่ว่ามันสัญจรก็บ่แน่ใจเนาะหลวงปู่ก็ออกโตอยู่
ก็บ่แน่ใจอีหลีเห็นบ่มันขวมหนีไปตัวนึงจนได้เห็นบ่
จ้ะ
แปด ก็คือเก้า 5 6 7 0อยู่กลาง มันขวมไปตัวละแต้มสองแต้มเอากูก็ว่าเอา
ค่ะ
มันก็จะเป็นจังซี่มันก็จะบ่อยู่ในร่องของมันดอกหรือว่าซั่นดอก
ค่ะหลวงปู่
แต่เด็กล่างก็ยังหลุดเนาะ
จ้ะก็บ่เป็นหยังเนาะก็มีเขามีรุดล่ะค่ะหลวงปู่ก็เลยมาถามงวดนี้ล่ะค่ะหลวงปู่
มีก็บ่หลายดอกก็มีเลขอยู่คู่เดียว
ค่ะ
แต่อันคันที่ว่าเป็นจริงๆเนาะเลข สิเอาเลขคำนวณนำบ่หรือสิเอาเลขฝันนำ
เอาก็แล้วแต่หลวงปู่สิกรุณาค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ทั้งสองอย่างล่ะค่ะเลขคำนวณนี่คักบ่คะหลวงปู่คะ
เลขคำนวณมันก็พอได้พอคือแน่อยู่ดอกคือเลขคำนวณก็ได้
จ้าเอาคำนวณนำฝันนำล่ะค่ะหลวงปู่คะ
แต่แปลกๆนี่เด้อเลขงวดนี้เด้อ เลขงวดนี้แปลกๆแน่
แปลกๆแบบใดคะหลวงปู่
ผู้ว่ามันสิเป่าหวะ
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะหลวงปู่มันใกล้สิ้นปีแล้วเนาะค่ะ
เลขมันสิเป่านี่คาดว่ามันสิเป่าว่ะ
จ้า
ในความพิจารณาเบิ่งแล้วมันอยู่ในสูตรคำนวณมามันติดเลขเป่ามานำคู่หนึ่ง
ค่ะ
แต่ตั้งว่าโอ้มันสิเป็นหูปเลยเนาะนี่ว่าซั่นดอก
ค่ะหลวงปู่
อ๋อเลขล่างมันเป็นจังซี่เด้อเอาเลขล่างก่อนโอ้ยเอามันใส่นำกันหลุดเนาะ
ค่ะ จ้าหลวงปู่ได้ค่ะหลวงปู่
เอาใส่นำกันแล้วก็บวกบนล่างเอา
ค่ะหลวงปู่ได้ค่ะ
โอ้คุณผู้เขาซื้อเขาก็ซื้อหูจักซื้อแล้วก็ซื้อคุณบนล่างไปแต่คันไปซื้อลอตเตอรี่นี่ก็จะยากแน่อยู่ดอก
จ้า
14 114
114ค่ะหลวงปู่
นี่ซ้ำนี่ล่ะกับวันนี้ก็ขยายเอากับ14กับ11
14กับ11ค่ะ
มันอีกคู่นึงเลขคำนวณได้บัดตัวนี้เป็นเลขฝันดอกนี่
โอ้อันนี้
เลขหนึ่งที่นี่เลขฝัน
จ้า
เลขคำนวณมันก็สิเป็นเลข781
781ค่ะหลวงปู่
มาเนี่ยก็ขยายออกมาแล้วบัดเด้อ8118
8118ค่ะ
8778
8778ค่ะ
1771มันสิครบตัวพอดีเลยมันสิลงตัวแปะโลด
จ้า
เบิ่งมันสิดังอีกวะ
<laughs>
<laughs> มันสิอันอีกวะนี่ได้ยินข่าวมิดแมวมาแต่ได้เขาว่าเลข17นี่เขาบ่รับแล้วว่าซั่น
อืมโอ้ขน่อยก็บ่รู้จักเด้อค่ะหลวงปู่
อันไม่ออกพอออกเขาเจ้ามาทางนั้นทางเพี้ยนเขาเจ้าโอ้ยเรียบร้อยแล้วปู่เอ้ยซื้อบ่ได้แล้วลอตเตอรี่ก็บ่มีว่าซั่น
อืมค่ะหลวงปู่
เขาล็อกเอาเบิดแล้วว่าซั่น
จ้ะ
เด้บอกที่เจ้าก็ต้องว่าผมได้17กับ18นะ
อัน จ้ะหลวงปู่
บัดนี้มาคำนวณออกแล้วมันดันมาตรงกันเลยเลขคำนวณก็ได้อ้าว718ตรงๆมันนั่น
ตรงตรง
3 ตัวมันก็
ตรงตรงตรงมัน781หรือ718ค่ะหลวงปู่
เอา781ก็ได้718ก็ได้
จ้าหลวงปู่
เอาตัวเดียวก็ได้เอา781นั่นล่ะ
781นะคะหลวงปู่ บัดนี้อันความฝันนี่หลวงปู่ว่าจังไหนนะคะฝันว่าจังไหนนะคะหลวงปู่คะ
อันนี้ โอ้ยมันเห็นไม่ออกเก่า
โอ
ไม่ออก้ เพิ่นก็ เคยบอกเลขตัวนี้ไว้แต่ ใดแต่ไรนะอันฝันเห็นเพิ่นยามเลยมันออกยามนั่นแหม
ค่ะ อืมค่ะ
ว่าบางหันก็มันออกไอ้14ข้างล่างกับฝันเห็นเพิ่น
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นฝันว่าเพิ่นเอาปลาเพิ่นเอากุ้งมาให้กุ้งกับไข่เพิ่นเอากุ้งกับไข่มาปู่ก็คิดว่าโอ้ยเลข90น่ะแล้วนี่มันกับ14ก็เลยสงสัยแล้วก็เลยคิดเอาแค่นั้นสั้นๆแต่งวดนี้ก็พิจารณาพวกนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เลขคำนวณนี่กับเลขฝันนี่มันก็มีอยู่ตัวเดียวที่ ผิดกันคือ4ของเรามันของเราของคำนวณมัน8ของเราน่ะมันมี1นำ
จ้ะ
คือ114ขยายเอานั่นถอน114ก็คือ14กับ11เท่านั้นล่ะที่1เท่านั้น2ตัว3ตัวอันนี้ฝัน
จ้ะ
โอ้หลวงปู่อุบลละเฮ็ดเขียนทั้งนงวัดว่ากันเนาะ มันเป็นจังซี่เด้อแม่ออก
ค่ะ
ปู่ก็บ่จะไขทุ่มในเทพปานใดดอกเลขสมัยซุมื้อนี่เบิ่งจังนึงคือเขาล็อกไว้
จ้ะหลวงปู่
คิดว่าคือข่อยบ่ เบิ่งจังนึงคือเขาล็อกไว้เลข97กับเลข97 097นี่มันมาได้จังไดมันแทนที่มันสิหนีไปแล้วมันยังบ่มายังโง่มาอีกอยู่9กับ0นั่น
ค่ะ
แทนที่มันสิเป็น805มันจะเสร็จตัวเลขมันจะสิแม่น850ไปซั่น
ค่ะ
คอยแล้วว่าเอ้า โอ้ยหลอกนี้ทางกูจะไหนเนาะดังแห้งไหลกันเกินไปโพดออกมือวะ
ค่ะ
มันก็ว่าคือว่าเนาะหาว่าเราก็ว่าแม่นดอกเกรดเขาก็ มันก็มีซ้ำนี่แหละไม่ออกนี่สิว่าให้ออกไปหลายได้เถอะเนาะ
จ้าจ้าหลวงปู่กสิมีเลขความฝันนี่114 14กับ11นะคะ
เออ
แล้วก็เลขคำนวณนี่ก็สิเป็น781 8118 8778 1771นะคะหลวงปู่
เออมีซ้ำนั่นละ
จ้า จ้าหลวงปู่
ขยายเอา
จ้า
ลากขึ้นบนลากขึ้นบนดึงลงล่างนั่นเลขสุดหกคู่นั่น
ค่ะ
แต่บอกเพิ่นคูณบนล่างเอา
จ้าหลวงปู่
ตามหลักมันต้องเฮ็ดจังซั่นอยู่แล้วเลขมันมาคู่เดียวเขาขยายออกมันก็ต้องดึงบนล่างเลย
จ้าหลวงปู่
แต่เลขฝันของปู่นั่นก็คือเนี่ยถ้าผู้ใดสิมักเลขตัวเก่ามันติดมานำได้114นั่น
จ้าหลวงปู่
มันก็บ่หลายตัวดอกก็14 4 11กับ11เท่านั้น
จ้า
เลขเป๋ากับเลขงานก็คือเขาลาเลขคือเลขมันสิเป๋าให้ว่า มันก็คือมาบอกจังซี่ไปเนาะในความฝันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันเนาะ คือกินหลายฝันหลายพวกว่าเนาะ
<laughs> ค่ะหลวงปู่
เออเอา คลิปเขาสิเบิดเวลาละไป
พอดีเวลาค่ะหลวงปู่ พอดีค่ะให้ ถ้าหลวงปู่สิให้พรนี่ก็ได้อยู่นะคะ
เออก็ว่าไปหยังดอกอ่ะให้ญาติโยมเนาะ ว่ากันเด่นกันหัวก็อย่าสิไปทุ่มไปเทมันคักเลยเด้อฟังปู่เว้านี่มัน คนเฮานี่ให้เว้าซื่อๆเด้อ เลขเบอร์นี่มันบ่พาคนรวยปานใดดอก
จ้า
แต่เฮาบ่เฮ็ดบ่หาบ่เฮ็ดบ่สร้างมันบ่มีดอกโยมเอ้ยอย่าจะพากันไปบืนไปบกใส่มันคักหลายเลขเบอร์นั่น
จ้า
แต่เล่นแต่พอหอมปากหอมคอเพราะ ได้เฮ็ดเฮ้อนำเขาเล็กๆน้อยๆไปบัดดวงมามันก็สิได้เองมันดอกบัดมันได้หลายๆนั่น
จ้าหลวงปู่
มา มีสำนีเด้อโยมเด้อ
จ้าเดี๋ยวอ่อนใกล้ๆมือเขาหน่อยจังสิโทรหาหลวงปู่อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
เออเจริญพรโยมเอ้ยอายุวัณโณสุขัง
จ้าขอบคุณค่ะหลวงปู่กราบนมัสการจ้า
เอออายุวัณโณสุขังพลังเด้
ค่ะสาธุค่ะ
อ
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากหลวงปู่ทองดำนะคะงวดที่ผ่านมานี่ปู่เรา ก็ออกตัวอยู่นะคะว่าเลขสัญจรเนี่ยเราบ่มั่นใจนะคะหลังจากที่ตัวเลขของปู่เข้ามา6งวดติดต่อกันเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมานี่ตัวเลขของปู่เราหลุดไปนะคะส่วนงวดนี้ นะคะบ่สัญจรเด้อพี่น้องเด้องวดนี้บ่ได้สัญจรนะคะเฮากับว่าเบิ่ง แนวทางตัวเลขของปู่นะคะซึ่งในคลิปนี้ก็สิมีทั้งเลขความฝันและก็เลขคำนวณเนาะค่ะเนาะเอาเลขความฝันของปู่3ตัวเม็ดเดียวคือ114นะคะ114นะคะพี่น้องคะเลขความฝันแล้วก็จับ คู่ 2 ตัวให้นะคะ ก็สิเป็น 14 กับ 11 นะคะ พี่น้องคะ ส่วนคำนวณนะคะ 3 ตัวเม็ดเดียวเช่นเดียวกันค่ะ คำนวณ 781 นะคะ บัดนี้จับเป็น 2 ตัวออกจาก 3 ตัวนะคะ ก็สิเป็น 81 81 18 78 87 17 71 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มีส่ำนี้สำหรับแนวทางของหลวงปู่ทองดำใกล้มื้อนะคะ แอดสิได้ติดตามตัวเลขของปู่มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนอีกเทื่อนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวค่ะ นำมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนโชคๆหมานๆ ร่ำๆรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุผู้สุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากหลวงปู่ทองดำค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้ค่ะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ